สวัสดีค่ะ นางสาวกัญกนิษฐ์ บุญประเสริฐ ม.4/8 เลขที่ 14 ค่ะ วันนี้นะคะจะมานำเสนอเรื่องพันธะเคมีค่ะ พันธะเคมีนะคะ คือการยึดเหนี่ยวของอะตอมเพื่อให้เกิดความเสถียร เกิดจากการใช้อิเล็กตรอนชั้นนอก หรือเวเลนซ์อิเล็กตรอนร่วมกัน หรือการถ่ายโอนระหว่างอะตอมนั่นเองค่ะ พันธะเคมีนะคะ แบ่งได้เป็น 3 ประเภทค่ะ ประเภทแรกนะคะก็คือพันธะไอออนิก ประเภทที่ 2 ก็คือพันธะโคเวเลนต์ ประเภทที่ 3 ก็คือพันธะโลหะค่ะ พันธะแรกนะคะ นั่นก็คือพันธะไอออนิกค่ะ พันธะไอออนิกนะคะ เกิดจากการถ่ายอิเล็กตรอนจากอะตอมหนึ่งไปสู่อีกอะตอม เกิดระหว่างโลหะกับอะโลหะค่ะ โลหะที่เสียอิเล็กตรอนจะกลายเป็นไอออนบวก ส่วนอะโลหะที่ได้รับอิเล็กตรอนจะกลายเป็นไอออนลบ ดึงดูดกันด้วยแรงไฟฟ้าสถิต แข็งแต่เปราะไม่นำไฟฟ้า จุดหลอมเหลวสูงค่ะ ตัวอย่างธาตุนะคะ เช่น โซเดียมคลอไรด์ค่ะ พันธะต่อมานะคะ นั่นก็คือพันธะโคเวเลนต์ พันธะโคเวเลนต์เกิดจากการใช้อิเล็กตรอนร่วมกัน มักเกิดระหว่างอะโลหะกับอะโลหะค่ะ มีสมบัติก็คือไม่นำไฟฟ้า จุดหลอมเหลวไม่สูง ยกเว้นโมเลกุลใหญ่ แบ่งไปได้เป็น 2 ประเภท แบ่งตามขั้วนะคะ อันแรกนั่นก็คือโคเวเลนต์ไม่มีขั้ว คือการแชร์อิเล็กตรอนเท่าๆกัน เกิดจากอะตอมธาตุเดียวกัน หรืออะตอมที่มีค่า EN ใกล้เคียงกัน ทำให้ไม่มีขั้วไฟฟ้าเกิดขึ้นค่ะ ประเภทที่ 2 นะคะ นั่นก็คือโคเวเลนต์มีขั้ว คือการแชร์อิเล็กตรอนไม่เท่ากัน เกิดขึ้นจากอะตอมที่จับกันมีค่า EN ต่างกัน จึงทำให้อิเล็กตรอนที่มีค่า EN สูงกว่ากลายเป็นขั้วลบ และตัวที่มีค่า EN ต่ำกว่ากลายเป็นขั้วบวก และเกิดขั้วไฟฟ้าเกิดขึ้นค่ะ ค่า EN ที่เราพูดถึงนะคะ นั่นหรือที่เรียกว่าค่า electronegativity คือค่าความสามารถของอะตอมในการดึงอิเล็กตรอนเข้าหาตัวเองเมื่อเกิดพันธะ ถ้ามีค่า EN สูง จะดึงอิเล็กตรอนเก่ง เช่น ออกซิเจน ไนโตรเจน คลอรีน ถ้ามีค่า EN ต่ำจะไม่ค่อยดึงอิเล็กตรอน เช่น โลหะกลุ่มที่ 1 และกลุ่มที่ 2 เป็นต้นค่ะ นอกจากนั้นนะคะ พันธะโคเวเลนต์ยังสามารถแบ่งได้ตามจำนวนอิเล็กตรอนที่แชร์ได้อีก 3 ประเภท ประเภทแรกก็คือพันธะเดี่ยว คือการแชร์อิเล็กตรอน 1 คู่ อ่อนสุดแต่ยาวที่สุดค่ะ ประเภทที่ 2 ก็คือพันธะคู่ คือการแชร์อิเล็กตรอน 2 คู่ แข็งแรงกว่าพันธะเดี่ยว แต่มีความสั้นกว่าค่ะ ประเภทสุดท้ายนะคะ หรือพันธะ 3 คือการแชร์อิเล็กตรอน 3 คู่ แข็งแรงที่สุดแต่สั้นที่สุดค่ะ พันธะต่อมานะคะ นั่นก็คือพันธะโลหะ ชื่อกล่าวว่าเป็นพันธะโลหะ เพราะฉะนั้นมันจึงเกิดขึ้นระหว่างโลหะกับโลหะค่ะ อะตอมของโลหะนะคะ จะปล่อยเวเลนซ์อิเล็กตรอนออกมากลายเป็นอิเล็กตรอนเสรี เมื่อเป็นอิเล็กตรอนเสรีนะคะ จะรวมตัวกันเป็นเหมือนทะเลอิเล็กตรอน ล้อมรอบประจุบวกของอะตอมโลหะอีกทีนึงค่ะ จึงเกิดแรงยึดเหนี่ยวระหว่างประจุ อิเล็กตรอนของพันธะโลหะนะคะ เคลื่อนที่แบบอิสระไม่มีทิศทาง ไม่หยุดนิ่ง แม้อยู่ในภาวะสมดุล นำไฟฟ้าและนำความร้อนได้ดี แข็งแรงยืด ตีแผ่ ดึงเป็นเส้นได้ จุดหลอมเหลวค่อนข้างสูง แต่ก็ขึ้นอยู่กับชนิดของโลหะเช่นกันค่ะ ดังนั้นนะคะมา สู่ช่วงสุดท้ายนั่นก็คือช่วงถามตอบค่ะ ข้อแรกนะคะ พันธะเดี่ยว พันธะคู่ พันธะสามจัดอยู่ในพันธะประเภทใด ข้อที่2นะคะ ค่า EN หรือค่า electronegativity ของอะตอมมีความหมายว่าอะไรคะ เฉลยนะคะ พันธะเดี่ยว พันธะคู่ พันธะสามจัดอยู่ในพันธะโคเวเลนต์ค่ะ ส่วนข้อที่2นะคะ ค่า EN หรือค่า electronegative ของอะตอม มีความหมายว่าค่าความสามารถของอะตอมในการดึงอิเล็กตรอนเข้าหาตัวเองเมื่อเกิดพันธะค่ะ ดังนั้นนะคะ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ